งานคือชีวิตชีวิตคืองานจริงไหม เรากลับบ้านหมดแรงรอ อะไร รอที่จะทำงานในวันรุ่งขึ้นใช่ไหมล่ะ วันนี้เรามาทำงานขับรถเหนื่อยจังเลยกลับไปบ้านก็เตรียมข้าวเตรียมของอาบน้ำอาบท่ากินข้าวเล่นกับลูกเล่นอะไรก็แล้วแต่สรุปสุดท้ายพรุ่งนี้เช้าเราต้องมา ทำงาน เพราะว่าเราทำงานเพื่อ เงิน ถ้าให้ทำงานแล้วไม่ให้เงินเอาไหม ไม่เอา เพราะฉะนั้นนะครับมันก็กลืนกินชีวิตเราไปแล้ว ระหว่างมีเงินมากกับมีเงินน้อยชอบมีแบบไหน มากนะครับ ระหว่างทำงานแล้วให้เงินกับทำงานแล้วไม่ได้เงินเอาแบบไหน ทำงานแล้วได้เงินนะครับ ทำงานน้อยๆได้เงินเยอะๆนะฟังนะระหว่างทำงานน้อยๆแล้วได้เงินเยอะๆกับทำงานเยอะๆแล้วได้เงินน้อยๆเอาแบบไหน มีไหม ไม่มีเนอะนะครับโอเค